กูตัวกับขี้จังหน่อยเนี่ย ขี้ปลาเนี่ย
เนาะขี้ปลาใส่น้ำเนาะ
เออ
นี่ครับ
โอ้ย
ขี้ปลาใส่ก้อย
โดนเราบ่ได้กินพี่น้องเลย ก้อยปลา
โอ้แซ่บ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ ได้อันนี้มาพี่น้อง ปลาตะเพียนครับ มีแต่ตัวงาม ปลาตะเพียนไข่เลยครับพี่น้อง เสียมาก้อยนะครับผม ก้อยใส่มดแดงนะครับ นี่ก็สู่ขั้นตอนที่เอาขี้เอาไข่มันออกนะครับ แล้วก็สับแบบเฮ็ดสดๆเลยพี่น้อง เฮ็ดก้อยปลาสดเลยใส่มดแดงนะครับ ก็สิเอาเกล็ดมันออกแล้วก็สิสับนะครับ สับครับ นี่ก็แล้วแต่เนื้อนะครับ แล้วแต่เนื้อมาสับนะครับ เอามาก้อยนะครับ สับมุนๆ เราจะไปคั่นมดแดงพี่น้อง แล่ก่อนแล้วก็จังสิสับนะครับ ครับ ก็นี่ก็พอเฉือนเนื้อออกมานะครับ เราก็มาสับ
บ่ต้องสับแหลกแห้ง
ครับ อันนี้สูตรของพี่อ้ายเพิ่นนะ บ่ต้องสับแหลกแห้งนะครับ จะไปคั่นใส่มดแดงนะครับพี่น้อง
นี่พอดีซ้ำนี่ นี่
ครับ นี่ก็เวลาสิไปคั่นมดแดงก็ต้องใส่เกลือก่อนนะครับ
ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง
ครับ
ให้มันเข้ากัน แล้วก็สิไปใส่มดแดง
ครับ เดี๋ยวตามไปคั่นมดแดงเลยพี่น้อง ครับ นี่เอาหางมดแดงมานะครับ เอามาคั่นแบบสดๆเลยพี่น้อง
โอ้ มดแดงงามหลาย พอกัน พอกัน มันสิสมแห้ง คั่นทีละน้อย
คั่นจนน้ำมันออกเลยพี่น้อง คั่นจนขาวเลย คั่นใส่มดแดงนะพี่น้อง ครับนี่นะ นี่เบิ่งมดแดง พี่น้อง
อื้อ สุดยอด สุดยอด โอ้ มดแดง โอ้ย หนาเลยปะ ผมแท้ปะ
คั่นจนขาวเลยพี่น้อง ครับเนี่ย ใส่อีกรอบสามพี่น้อง
มันสิกินได้ปะ
นี่แหละส้มๆเนี่ยแซ่บ นี่มึงพี่น้อง มึง
หมดหลายเว้ย
ครับ ก็สู่ขั้นตอนการปรุงครับ นี่ใส่พริกป่นก่อนนะครับ ครับ ใส่พริกป่น พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส ตามสูตรบ้านเฮาครับ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะครับแล้วก็ชูรสแล้วก็น้ำปลา อันนี้หอมซอยไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปรุงเสร็จแล้วจังสิใส่พวกหอมนะครับ อันนี้หลังจากที่คั่นมดแดงมานะครับ พี่น้อง ก็ใส่พริกป่นชูรส ครับข้าวคั่วใส่ไปแล้วก็ใส่ชูรสนะครับ
นัว
นี่ครับผงนัวนะ ครับ นี่ครับแล้วก็ เกลือนี่คั่นไปแล้วนะครับน้ำปลาเดี๋ยวค่อยชิมเราจังสิใส่น้ำปลานะครับ ครับแล้วคนให้มันเข้ากันนะครับ คนมันเข้าชิมเมืองเราจังสิใส่หอมนะครับ ผม แล้วคนก่อน ครับ พอคนได้ทีเราชิมแล้วนะครับแล้วก็เอาหอมใส่ไปนี่ นี่ครับแล้วก็ ใส่หอมที่เตรียมมานะครับ
หอมใส่
มีหอม
หลายแนวหอมบัวหอม
ครับ หอมเปรย์หอมผักชีฝรั่งนะครับ
หอมเปรย์ใบดอกหูด
ครับ หอมหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้เอาใส่เลยป่ะเนี่ย
ใส่เลยเนาะ
เป็นสะระเนียนะครับ
สะระแหน่
ครับผม
โอ้ จะแซ่บ กินทั้งน้ำลายแตกเลย
ครับ เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนการกินเลยครับพี่น้องตามไปกินนำกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พ่อกับผมอีแอบแสบนะครับ มากับพี่ใหญ่คือเก่าครับพี่น้องมากับบรรยากาศตอนแรงเนาะ
ตอนแรก
กินข้าวแรง
กินข้าวแรง
อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้องทงหน้าหมองเก่าพี่น้อง
อยู่หน้าหมองเก่าพี่น้อง
ได้ยังมามื้อนี้
โอ้มื้อนี้ได้ก้อยปลาพี่น้อง
ก้อยปลาเนาะ
ก้อยปลา
ครับกับก้อยปลาอย่างที่เฮ็ด
ก้อยปลาแม่
ให้เมืองในต้นคลิปนะพี่น้อง
ดีๆพี่น้องเอ้ย
เป็นบ้านเฮาเอิ้นปลาแม่เนาะ
ย่างมันจะแซ่บ ปลาแม่ปลาตะเพียน
ครับปลาตะเพียน
กับ ขี้มันพี่น้อง
แม่นนี่
ขี้กับไข่
อันนี้ขี่ก็ไข่มกครับ
ใส่กับไข่
เขาว่ากินก้อยปลากินขี้มันน้ำมันสิแสบเนาะ
กิน
มกขี้กินเข้าไปแล้วมันสิขมมันลำไปเลยพี่น้อง
มันจะครบโตมันพี่น้อง ผักก็มีหลายแนวมีบักทั่ว
บักทั่วเนาะ
บักแข้งมะระ
บักแข้งมะระขี้นก
มะระขี้นกแล้วก็ผักชีจีน
ผักไส้บ้านเฮาพี่น้อง ผักชีจีนผักชีฝรั่งเอ้ย
ผักตูมฝรั่ง
<laughs> ผักชีลาวก็มี
ตัวนี้ผักกระเดาลวกพี่น้อง
ผักกระเดาเพิ่
ผักกระเดาล้นไฟพี่น้อง
น ล้นไฟพี่น้อง
เนาะกินกับก้อยนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ครับแล้วก็มีลูกโดดมานำ
ของกินภาคอีสานมีตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ครับ กินก้อยมันสิแซ่บ
กินก้อย
อย่างที่เฮ็ดในเมืองวิธีเฮ็ดที่ต้นคลิปนะพี่น้องเป็นก้อยปลาแบบสดๆเลยพี่น้องใส่หมดแดงเนาะคั่น
ใส่หมูแดงโอ้ย
บางอย่างสม แต่สิแซ่บกะอันนี้มันแก่ข้าวด้วยเนาะ
แก่ข้าวนะแก่ข้าวแก่ข้าวจังหน่อยเนี่ย
ของพวกนี้มันยังสิแซ่บเนาะ
ของพวกนี้มันจังกินง่าย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แก่ข้าวจังน้อย
อาหารอีสานบ้านเฮาครับมันก็ต้องมีแก่ข้าวตัดข้าวออก มันจังสิแซ่บ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับให้พี่อ้ายเพิ่นก่อนแก่พอกินข้าวแซ่บพี่น้อง มีข้าวเหนียวนะพี่น้อง นี่ครับข้าวเหนียวติ๊บ
โอ้ยมากินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
เต็มติ๊บเลยเอาเลยครับพี่อ้าย
กินกับข้าวเหนียว
เอาลุยก่อนเลย
เอ้ยนี่ข้าวเหนียว โอ้
ลุยก่อนเลย
ก้อยปลาบ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเป็นปี 2ปีแล้วบ่ได้กินก้อยปลา
แม่นผมก็บ่ค่อยได้กิน
คือสิแซ่บ
ครับขออนุญาตได้พี่น้องนะ
กับข้าวเหนียว
ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอิแอบแซบไปด้วยครับขออนุญาตนะครับ
กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยคุย เฮ้ย ก้อยปลาพี่น้อง
ก็ผมก็บ่ค่อยได้กินก้อยปลาเลยพี่น้อง นานๆเทื่อมาเจอพี่ใหญ่เนี่ย จัดเลยนี่ก้อยปลาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ก้อยแขนๆเลยครับ
เฮ็ดเองกับมือเลยพี่น้องเอ้ย ผักกระเดา ร่นไฟหอม
ผักก็ยังหลายเนาะ
ผักกระเดาก้อยปลาเนี่ยต้องร่นไฟพี่น้อง
สมมดแดงขึ้นเลยแม่
ต้องสมแล้วมันจังแซ่บ
ตัวมดแดงยำ มันจะออกหวานๆออกน้ำแบบออกให้หูซึกให้รู้รสชาติเลยพี่น้อง
รสชาติของมัน
งานมันบ่คือสมบักนาว
กับไข่สักวันพี่น้อง ขี้มัน ขมๆอำลำ สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย
แม่นๆเขาว่า เอาขี้ปลากินไปนำพี่น้อง ขมอำลำเลย
ผักตุ่มผักดังนี่หอมหินๆพี่น้องเอ้ย
ผักตุ้มแขก
หอมใบผักตุ่มซ้ำกับใบผักตุ่มพี่น้องเอ้ย กูตัวกับขี่จังหน่อยเนี่ย ขี่ปลาเนี่ย
เนาะขี่ปลาใส่น้ำเนาะ
เออ
นี่ครับ
โอ้ย
ปลาใส่ก้อย
โดนเราบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ก้อยปลา
โอ้แซ่บ แซ่บอีหลี เอา
แซ่บ
มาลากินนกกันนะโอ้เหลืองล่ะ ขมๆอ่ะ ใส่ขี้ปลาขมๆน้ำ
ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยแซ่บ
โอ้กับขี้ปลาก็แซ่บไหมลุงบุ คลิปนี้โอ้ย
กลับมาลากินนกพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ บ่มีไก่ที่มันยางวนน่ะพี่น้อง ผมมาเจอว่าหมากัด ตายตัวหนึ่งแต่ไอ้ตัวที่มันยางวนนี่บ่ทันเห็นมันอยู่ บ่รู้ว่ามัน ตายไปแล้วหรือมันบาดเจ็บมันหนีไปไสอยู่ไสนะพี่น้อง
คือมาหาไปกินกับบ่จัก
คิดฮอดมาเลยพี่น้องเนี่ย ปกติพี่น้องว่าขังมันไว้นะครับ มีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นว่า ขังไว้ยังไทยนะครับ บ่มีมาแล้วพี่น้องหาบ่พอโอ้คิดฮอดมาเลยครับ ตัวหนึ่งที่มันยางวนยางมากินข้าวนะครับ
ตัวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หมาไปกินละ
พอบ่พอมันกินหอดมาเลยเนี่ย ปกตินางกินจังซี่มันสิมาล่ะ ยางถือกล่องกับยางน้ำก้นล่ะมื้อนี้บ่เห็นครับ
ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดพี่น้องเอ้ย คำหน่วยมันหน่อย ใส่ตักสามโดดพี่น้องเอ้ย
นั่นปะ
เนาะ โอ้ย
จัดเลย บ่เผ็ดเลย
ว่านเขาซ้ำกันละพึกหนึ่งก็ยังว่านเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ กินกับนวลมาลากินนวลกับแซ่บเลย
แซ่บ
มันกินแห้งนัวเนาะ ใส่ก็ขี้ปลาไปนำนี่ยัง โอ้ สุดยอดแล้ว
ก้อยปลามันต้อง ขี้กับไข่มันผสมกันพี่น้องเอ้ย หมก อูดใส่หม้อนี่ แซ่บ
โอ้ แต่แซ่บอยู่ สมก็อยากกินพี่น้องเอ้ย ก้อยปลาครับ ก้อยมดแดง ไอ้ ใส่ก้อยมดแดงนี่มึง
ขมอำลำใส่กันอย่างดีพี่น้องเอ้ย กระเดาล้นไฟ นี่ ของแซ่บ เอ้ย พริก กับพริกหน่อยพี่น้อง
แม่งพริกอยู่บ้าน คือบ่เผ็ด
พริกนะครับ คันไม่ขวนไม่ต้องพริกนะ
เห็นไหม โอ้ แต่รสชาติอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง ก้อยปลา คุ้ยขี้ปลาไปนำ
คุ้ยขี้ปลาไปนำ ผักกับผักหวานๆ เฮาพี่น้อง
ขี้ปลาเลยพี่น้อง มาใส่ข้าวก่อยไปนำมันเนี่ยโอ้ คำยังไงครับ
ผักกับผักกันบานเฮาพี่น้อง ผักตุ่มฝรั่งหอม
มันนี่มันมีงัว ก็กินหักไก่เลย หมาที่กัดมันก็บ่แม่นหมาที่เลี้ยงไว้ได้หมาทั้งอื่นพี่น้อง
หมาทางอื่นมากัด
หมาที่มันเลี้ยงไว้สองตัวนั่น มันบ่ได้กัดหมาทางอื่นมากัดพี่น้อง เห็นตัวหนึ่งตายแต่ตัวที่ย่างวนน่ะบ่ทันเห็นมันอยู่ ก็ขอให้มันปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ กินหอดมันเนี่ย ตอนมันย่างรบกวนเนี่ยรำคาญมันเลย แต่พอบ่มีหยังมันย่างแล้วเนี่ยกินหอดมันบ่เนี่ย ผมก็ว่าอยู่ผมเห็นเพิ่นกำลัง ลุกขนไก่นะครับเพิ่นว่า หมากัดแล้วนะ แต่แน่มึงตัวมันกำลังหล่นบ่ทันไอ้ลกบ่ทันหมดนะพี่น้อง บ่แม่นตัวนั้น ถือกว้างยางผ่านมาบัดนี้ บ่เห็นมันเลยบัดนี้ปกติมันสิแล่นน้ำก้นล่ะ ก็เลยว่าโอ้ตัวนั้นก็หาย
ธรรมดามันนะ
มันสิแล่นมาเลยเนาะ
มันแล่นมาเลย
เห็นถือกล่องเห็นถือโต๊ะมานี่โอ้แล่นมาเลย ทำยังไงพี่น้อง ขอกันมันมาแต่เราลวกแต่เราล้น
แซ่บพี่น้องเอ้ย ก้อยปลา ปลากระโดนบ่มีมันแก่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ของอยู่ เฮียนน่ะมันแก่ไปแล้ว
งอกขึ้นมากับแกเนาะ
มันแก่ไปแล้ว
ก็ได้ผักกระโดนมากินน้ำให้แซ่บนะทอดปลาเนาะ อีกพักหนึ่งพักหยังพักมิ่งกว่า
ผักเม็ก
พักเม็กก็ก้อยปลาก้อยกุ้งละ
แซ่บ
กุ้งอยู่แถวบ้านก็บ่ค่อยมีพี่น้อง แต่มีว่าสิก้อยกุ้งให้พี่น้องเบิ่งอยู่
ก้อยกุ้งฝอยพี่น้อง
เนาะ แซ่บ หามันได้อยู่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยก้อยปลา อืม แซ่บ
จับไปดี อ่ะ ลูกโดดน้ำพี่น้อง ใส่กระขี่ปลาไปน้ำเหนียว ผมเอาน้ำเลย โอ้แซ่บไปดีป่ะ แซ่บไปดีพี่ใหญ่
แซ่บ
แซ่บเลยครับพี่น้องโอ้แซ่บไปดีเลย ตั้งแต่รอบพุ่นมั้ง ผมเห็นคลิปใหม่ๆ ถึงปียังไก่ถึงปีแล้วเนาะ
อืม ไปถึงปีแล้ว
อยู่ผมลงมาบ้านนะ นี่คลิปหนึ่งครับพี่น้อง จ้าพี่น้อง แค่ย้อนไปเมืองคลิปนะครับ เจ้าหนังกับป้ากับเพียเลยเนาะมันมา
ไปเพื่อนกัน
นะ หลังจากนั้นมากกับบริกินอีกเลย มาเจอรอบนี้โอ้ยังแสบเพื่อเก่าพี่น้อง ไข่กระแสบ ไข่กระขีปนกันขม
ผมมันลำอย่างดีพี่น้องเอ้ย
นี่ครับรสชาติอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอาหารอีสาน ก้อยปลาใส่มดแดง ผู้เคยกินกับสิ่งรสชาตินะพี่น้องนะ ถ้าผู้บ่เคยกินกะถ้าอยากลองมึงกะ ผมแนะนำนะครับแซ่บเลยครับ ขันใส่มดแดงโอ้แซ่บ ก็สูบเลียมือป่ะ เห็นปะ ลูกโดดมีอยู่แล้ว
ลูกโดด
ก็ขี้ปลาของผมไปหน่อย
ก้อยปลามันต้อง กับพริกหน่วยพี่น้อง ถือกันเอาพริกหน่วยเป็นพักเลย บ่พริกน้อยบ่พริกขี้หนูพี่น้อง
พี่ขี้หนู
พริกขี้หนูหน่อยพี่น้อง
ถ้าบ่เผ็ดอะไรมั้ย
เอ้ย
มันเผ็ดอยู่แล้ว แต่พอกินกับตัวมันก็เลยบ่เผ็ดน้ำมันเนาะ
โอ้ย ความเผ็ดมันลดลงพี่น้องเอ้ย
ขี้ปลาของมันลำ เราเอามึงหนักครับบักยังผักตุ้มแขกว่ะ
ผักตุ้มแขกหอมเลยน่ะ แซ่บ
นี่ก็ก้อยนะก้อยงัวนะ ลองมันกันหน่อย
เนี่ย
ถือว่าพริกขี้หนูบ่เผ็ดจังไดเนี่ย ดอกล้างไป 3-4 เม็ดเมื่อกี้เผ็ดอยู่ มันเปรี้ยวขึ้นมาอีกเนาะ ตุ้มแขกมา
มันหอมเนาะ โอ้ย ผักกระเดาก็ จนสิเบิดพี่น้องเอ้ย ผักกระเดาล้นไฟแซ่บ
โอ้ย มารอบนี้จังแฮง สะใจเลยพี่ไอ้ แซ่บเลยไหม
แซ่บ
สะใจเลยไหม เออ อิ่มไหมเนี่ย พอยัง
พอดิ
นี่กินอะไรไม่หรอ เอาทำนี้ก่อนเนาะ โอ้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บดีครับ เอาเล่นไว้
ผักกะหลายแนว
แก้ม
เอ้ย
เนาะแก่ข้าวไหม
เอา พี่น้องแก่ข้าวไหม
ครับกะ
เอ้ย
แซ่บไปพี่น้องเมืองก่อนสำนีเนาะ ครับกะขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ได้ของแซ่บเลยครับมื้อนี้ผมบ่ได้กินมาโอ้ยสิเป็นปีแล้วแหละ
เป็นปีละกว่าปีพอดี
ครับจากที่เคยลงมาเฮ็ดคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องเคยย้อนหลังเข้าไปเบิ่งนะครับที่มีก้อยปลากับมีวิธีการเฮ็ดแบบนี้นะครับ รอบนี้ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับพี่น้องเข้ามารับชมแล้วบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็เข้ามารับชมซื่อก็ขอบคุณหลายๆนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องรับชม เข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็รบกวนพี่น้องกดติดตาม ขอร้อง <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเลยนะครับ พี่น้องเด้อ ซอยเหลือกันไปครับพี่น้อง ครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอิแอบแซบนะครับ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะ
คลิปนี้ก็
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอสวัสดี
สวัสดีครับ